สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราพักเรื่องทองกันก่อนนะครับ เพื่อนๆนะวันนี้นะ ผมพอดีสั่งจอมือถือเก่า ไม่ใช่ สั่งโทรศัพท์มือถือกลับมานะครับ เพื่อนๆในเฟซเนาะเขาโพสต์ขายนะครับ ผมก็เลยปิดให้เข้าไปนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเพื่อนๆหกร้อย หกร้อยบาทเนาะ มีหน้าจอด้วยนะ <laughs> จออะไรไม่รู้ มันแตกแล้วล่ะ เขาแถมๆมาเนาะ ตัวนี้นะครับ มีซัมซุงมี เป็นโทรศัพท์ที่มันเสียแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่นะ กี่เครื่องเดี๋ยวนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวนี้เครื่อง เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ สแกนบัตรเหรอ อะไรสักอย่างนี่นะครับเพื่อนๆ แปดตัวนะครับเพื่อนๆ ซื้อมา หกร้อย หกร้อยบาทนี่แหละ หกร้อยหน่อยๆ ตีไปหกร้อยกลมๆเนาะ แปดตัวตกตัวละเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาปลุกมันขึ้นคืนชีพมาสักตัวหนึ่งก่อนนะ เป็น iPhone นะตัวนี้เนาะ ผมเดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองมาปลุกมันคืนชีพดูนะครับ ตัวนี้นะ ได้มาเครื่องละเจ็ดสิบห้าบาทเนาะ ผมสั่งจอมาแล้วล่ะ ตัวนี้เป็น iPhone หก เอส นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บก่อน ถ้าซ่อมไม่ได้ก็เดี๋ยวไปสกัดทองนะครับเพื่อนๆนะ โอเค เดี๋ยวแยกไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาปลุก iPhone หก เอส ตัวนี้นะครับ ผมสั่งจอมาแล้ว Lazada นะครับ สองร้อย กว่าบาท สามร้อย บาทนี่แหละ สองร้อย กว่าบาทนะครับ จอเกียรติถูกเนาะ นะครับ จอ สองร้อย กว่าบาท สามร้อย นี่แหละนะครับ นี่ ลองดู อันดับแรกเนาะ เราก็ถอดจอก่อน iPhone นะครับ มันจะเป็นเครื่องประกอบนะครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้นะ เครื่องประกอบนะครับ เราต้องขันน็อตสองตัวตรงตูดออกก่อนนะครับ นี่นะ น็อตทุกตัวนะครับ เพื่อนๆแกะออกมาจากตรงไหนนะครับ จำให้ดีนะครับ แล้วก็ใส่กลับไปที่เดิมนะครับ อืม มันของเขาจะไม่เหมือนทั่วไปเนาะ น็อตอยู่จุดไหนก็จะอยู่จุดนั้นนะครับ เราแกะน็อตสองตัวออกแล้วเนาะ แล้วก็หาอะไรงัดตรงนี้นะ ตรง ตรงข้างล่างนี่แหละเนาะ ค่อยๆงัดนะครับ แต่จอเก่าก็งัดไปเลยครับ ไม่เป็นไร แต่ก็ช่างมัน นี่เนาะ แล้วก็รูดลงอย่างนี้นะครับ ถอดออกฟึบเบาๆนะครับ ตรงนี้นะ เจอสายแพรนะครับ จับไว้ก่อนนะ จับไว้ท่านี้นะ อ่า จับไว้ท่านี้ก่อน แล้วก็ ขันน็อตตรงนี้นะครับ มีสามตัวนะครับเพื่อนๆ สี่ตัวนะครับ นะ ขันน็อตออกมานะครับ แล้วก็แยกไว้ต่างหาก น็อตเล็กมากนะครับเพื่อนๆนะ ขันน็อตออกมานะครับ แล้วก็แยกออกอย่างนี้นะครับ มันจะมีสายแพรอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ งัดออกเลยนะครับ นี่เนาะ อ่า งัดออกแล้ว แล้วก็เอาหน้าจอออกมาเลยนะครับเพื่อนๆนะ ต่อไปนะครับ จริงๆต้องถอดแบตก่อนนะเพื่อนนะ กันช็อตนะ ไม่เป็นไร เราถอดทีหลังก็ได้ เราเซียนละ <laughs> อ่า จริงๆต้องถอดแบตออกก่อนนะครับ เพื่อการช็อตนะ กันช็อตนะเพื่อนนะ ตัวนี้นะ งัด งัดขึ้นมาเลยครับ นี่ โอเค แค่นี้ก็ไม่ช็อตแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยมัน ทีนี้ เราแยกออกก่อน น็อตเก็บไว้ดีๆนะ เดี๋ยวหายนะ หลังจากถอดน็อตตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ แยกไว้ก่อน เรามาถอด ประกอบจอ ตัวนี้เป็นจอใหม่เนาะ เราจะประกอบเข้ากับตัวนี้เนาะ อันดับแรกนะครับ ถอดตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับเพื่อนๆ ตรงปุ่มโฮมนะครับ แยกน็อตไว้ต่างหากนะครับนะ แล้วนะครับ ปึ๊บออกมา มันจะมีสายแพรอยู่ตรงนี้นะครับ งัดขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค ถอดแล้วเนาะตัวนี้ ต่อมานะครับ ข้างบนนะครับ อ่า ถอดมายังไงก็ใส่กลับไปอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้มันจะยุ่งยากหน่อยเนาะ iPhone เขาออกแบบมา ตัวนี้นั่นเพื่อนนะ เดี๋ยวแยกไว้ก่อนนะ จำดีๆนะ เวลาถอดออกนะครับ โอเค ติดน็อตหนึ่งตัว โอเค ติดออกแล้ว อ่ะ เราประกบไว้อย่างนี้ก่อนเนาะ กันลืมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกล้องนะครับ กล้องเนาะ ไหนอยู่ยังไง ปึ๊บ โอเค เราถอดตัวนี้ออกแล้วนะครับ เดี๋ยวข้างๆนะครับเพื่อนๆนะ น็อตข้างๆนะครับ น็อตข้างๆก็แยกออกต่างหากนะครับ เวลาใส่ก็ จะได้ไม่ปนกันนะครับเพื่อนๆนะ เมื่อถอดน็อตออกแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ งัด จอขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวปุ่มโฮมออกก่อนนะครับ อันนี้นะ ค่อยๆเลาะออกอย่างนี้นะครับ นี่นะ เราก็จะได้ปุ่มโฮมออกมาก่อนนะเพื่อนๆนะ อ่า โอเค เอาไปใส่ไว้ก่อน นี่ ใส่ไว้อย่างนี้ก่อนนะ อ่า ใส่ไว้ก่อน จากนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ เราจะเอากล้องนะครับออกมาเนาะ ไหนกล้อง โอเค นี่หลุดแล้ว นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะ เป็นชุดกล้องนะครับ เราจะมาประกอบใส่นี่นะ ตัวนี้ก็เป็นชุดหน้าจอของเขาเนาะ เราใช้แค่แผ่นตัวนี้แหละ ตัวนี้เราก็ ออกหมดหรือยัง หมดแล้ว โอเค ตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้ว ไม่ได้ใช้แล้วนะตัวนี้นะ แยกออกเลย กลับมาที่ตัวนี้ ปุ่มโฮม เราประกอบปุ่มโฮมก่อน อันดับแรกเสียบซ็อกเก็ตเข้าไป ปึ๊บ เสียบซ็อกเก็ตเข้าไปแล้วนะครับ เสียบซ็อกเก็ตตัวนี้แล้วเนาะ แล้วก็มันจะมีห่วงอยู่นะครับเพื่อนๆเห็นไหม ตรงซ็อกเก็ตนะครับ มันจะเป็นล็อกของมันอยู่นะตัวนี้นะ ใส่เข้าไปในห่วงนะครับ แล้วก็จัดปุ่มโฮม จัดปุ่มโฮมนะครับ ให้ลงล็อกนะครับนะ อ่า โอเค ฝั่งนี้เป็นเสร็จแล้วนะ ฝั่งนี้เสร็จแล้ว ต่อมา ต่อมาก็เดี๋ยวมาใส่ มาใส่ตัวกล้องกัน ประกบเข้าไปเนาะ เดี๋ยวดูก่อน ลงล็อกหรือยังเอ่ย ปึ๊บ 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 มันจะอยู่ท่านี้นะครับ แล้วเราก็ใส่น็อตเข้าไปเลยเนาะโอเคได้แล้วเพื่อนๆ ประกอบตัวนี้เสร็จแล้วเนาะ ทีนี้เดี๋ยวมาปิดปุ่มโฮมกันก่อนของเรา แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปครับเพื่อนๆครับอ่ะ ใส่น็อตเข้าไปแล้วเนาะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะแกะแผ่นฟิล์มเข้าออกเนาะ เรียกอะไรอะ สีแดงๆนี่ออกเนาะ เราไม่ได้ใช้ละนี่นะครับ แกะเอาอย่างนี้เลย จากนั้นก็แผ่นตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้เนาะ นี่ไง <laughs> ผิดข้าง อ่า ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ วางลง จัดให้มันอยู่ในล็อกตรงนี้นะครับนะ เพื่อนๆนะนี่นะก็ประกอบน็อตนะครับ โอเค หลังจากที่เราใส่จนครบหมดแล้วนะครับเพื่อนๆนะ เราก็จะมาลองประกอบดูนะครับ จริงๆต้องเทสจอก่อนนะเนี่ย ผมใส่เลยนะ โอเค แล้วก็ ปิด อ่า พอใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ใส่ฝาเข้าไปนะครับ ฝาปิดนะครับ ก็ใส่ฝาปิด ฝาปิดขั้วแบตนะครับตัวนี้ อ่ะ พอเสร็จแล้วนะครับ วิธีประกอบเข้านะครับเพื่อนๆ วิธีประกอบเข้านะครับ ให้ใส่ด้านบนก่อนนะ มันจะมีล็อกอยู่นะครับ เสียบตรงล็อกเข้าไปนะ อย่างนี้นะ แล้วก็กดนะครับ ค่อยๆกดนะ เดี๋ยวจอแตกนะครับ นี่นะ ค่อยๆไล่กดลงอย่างนี้นะ นี่ เข้าแล้วนะครับ นี่ แค่นี้พอ ของผมจะไม่ทากาวนะ เดี๋ยวผมได้รื้ออีก <laughs> นะครับ อ่า ใส่น็อตสองตัวนะครับ เรียบร้อยเช็คดูนะครับ สนิทแล้ว ลองเปิดเครื่องดู